ค่ะ
S นี่ อ่ะ
ค่ะ
ตัวอ้าว
<chuckles> อีกเบอร์หนึ่ง <chuckles>
อืม อ่ะอธิบายก่อน
ค่ะ
มีมีถามกันเข้ามาว่า
ค่ะ
พี่ทำไมผมไม่ได้ติ๊กเกอร์
ค่ะ
ติ๊กเกอร์เนี่ย
ค่ะ
มันมีมา
ใช่
ทุกอัน อยู่ตรงนี้มีใครแอบแกะไปหรือเปล่าคุณต้องไปถาม
ค่ะ
ที่ตัวแทนที่คุณขาย
ใช่
ถ้าจะดิวตรงอ่ะมากับเรา
ใช่
แล้วจะมาขอติ๊กเกอร์เราต่างหาก
ไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าคุณทำหายเองหรือเปล่าอันนี้ต้องเข้าใจเราต้องรักษาสิทธิ์ให้กับคนที่เขาซื้อของเราด้วย
<chuckles> ใช่ ใช่ ค่ะ
นะครับต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆแต่มีมาทุกอันฮะ
ค่ะ ใช่
นะครับสติ๊กเกอร์มา คราวนี้เรามาถึงเรื่องเบอร์น้ำมัน
ค่ะ
อันดับแรกดูตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆทางบ้านฮะ สิบ ดับเบิลยู สิบห้า ดับเบิลยู เนี่ยเลขหน้านี่คือความใสบาง ที่จะเข้าไปแทรกใน clearance ของเครื่องยนต์ของคุณถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นใหม่เขาเรียกว่ารถใหม่ clearance ยังฟิตศูนย์เขาถึงใช้เบอร์ศูนย์เพื่อมันจะได้แทรกให้เร็วขึ้นแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
มันเบอร์สิบก็ใช้ได้ฮะ
ค่ะ
ความหนืดมันอยู่ที่ข้างหลังฮะ
อืม
อันนี้คือแทรกเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ การทนอุณหภูมิเอ่อทนอุณหภูมิติดลบกับเรื่องความใสความบางการที่เข้าไปแทรกใน clearance ของตัวลูกสูบเครื่องยนต์หรือว่าก้านสูบหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นรอยต่อ
ค่ะ
ให้เร็วขึ้นในอุณหภูมิถ้าร้อยองศาไปแล้วมันเหมือนกันนะ
อืม อืม
พออุณหภูมิทำงานได้ร้อยองศามันจะแค่มีผลตอนสตาร์ทนั่นเอง
ค่ะ
มันจะเข้าไปเร็วหรือไม่เร็วถูกไหมถ้าสมมติเป็นรถใหม่คุณสตาร์ทแล้วอยากออกเลยคุณใช้เบอร์สิบ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นรถที่แบบรถแต่ง remap รถใช้ไปแล้วสักเจ็ดหมื่นโล
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่ามันใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็แต่ง
ค่ะ
แต่งนี่คือ remap ก็เรียกว่าแต่งแล้วนะคุณ แต่งนะฮะ
<chuckles>
remap เรียกว่าแต่งแล้วเพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนเป็นเบอร์สิบห้า
แต่
สี่สิบ เพิ่มความหนาเข้าไป
อืม
ความหนืดคือเบอร์สี่สิบแต่ครับทำไมของเราถึงแตกต่างบางคนถามเหลือเกินว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงฮะน้ำมันพี่มันเป็นสังเคราะห์ร้อยหรือเปล่าหรืออย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกว่ามันคือ เทคโนโลยีสังเคราะห์แบบพรีเมียม
ค่ะ
ที่สำคัญ ฟังง่ายๆนะมันคือน้ำมัน modify
อืม
ผมสามารถปรุงแต่งสูตรของเราเข้ามาในนี้ได้เพราะว่าประเทศเรามันเป็นเมืองร้อน
ค่ะ อ๋อ
นี่แหละทำไมคนถึงนิยมแล้วทำไมถึง ห้าพัน โลแล้วไม่ drop
ค่ะ
เหตุผลที่LayR ไม่ drop เพราะเราไปเพิ่มการทนอุณหภูมิความร้อน เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็เพิ่ม
อืม
additive เข้าไปอีก
ค่ะ
ปรุงแต่งเข้าไปเลยแต่เราอาจจะลดเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิติดลบลงมาเพราะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งประเทศไทยติดลบสามสิบองศาLayR
อื ม
คงเจ๊งแล้วล่ะเพราะว่ามันอาจจะทนสู้แบบแบรนด์อื่นเขาไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างแบรนด์อื่นแบรนด์ดังๆทั่วโลกที่เขามี
ค่ะ
ถ้าเราไปซื้อลายเส้นเขามาขายเราไม่สามารถที่จะปรุงแต่งอะไรได้เลยเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์เขา
อืม อ๋อ
แต่นี่คือแบรนด์ไทยแท้ฮะ
ค่ะ
เราสามารถ
ค่ะ
มีนักเคมีของเราแล้วสามารถปรุงแต่งเข้าไปได้
ปรับให้ตรงกับ
ถูกต้อง
สเปกรถบ้านเราเนาะ
ถูกต้องตรงกับสเปครถบ้านเรานี่คือสิ่งหนึ่งที่LayR
ค่ะ ค่ะ
ถึงติดตลาดทุกวันนี้ได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ
รถแข่งก็ใช้ได้ถ้าไม่เกินทะลุห้าร้อยมาขึ้นไปสิบห้า
อืม
สี่สิบมันเหลือเฟือ
อืม
เขาถามว่าของเบนซินเท่าไหร่ครับ
เบนซินเบนซินตุนเบนซินตุนตุนอยู่ไหนตุนตุนที่เบนซิน
เบนซินนี่ค่ะ <chuckles> สี่ลิตรนะคะ
เออ
จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
อ่ะนี่ เบนซิน
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าคุณอยากได้ สังเคราะห์ร้อย fully synthetic นี่คือเบนซินและรู้ไหม
ค่ะ
ตัวนี้ผมกล้าการันตีตรงไหนรู้ว่าที่มันมีเป็นกระแสคือไม่เป็นนม
อืม
ทนเขาเรียกว่าออกซิเดชันสามารถใช้กับรถที่เป็นจูนแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย เห็นไหมครับกับราคานี้
รถรถเดิมก็ได้
ถูกต้องรถเดิมดีเลยฮะ
อ๋อรถเดิมก็ได้
ห้าดับเบิลยูอยู่แล้วใสบางอยู่แล้ว
หรือว่าจะรถแต่งก็ได้
แต่ถ้าเกิดรถยันไปยันถึงรถแต่งที่ใช้ระบบแอลกอฮอล์
ค่ะ อืมรองรับได้หมดเลย
ไม่มีเป็นนมนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องมาดูได้เลยไม่มีเป็นนมครับ
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ
อืม
นี่แหละคือสิ่งที่เราพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็
อืม
เหมาะกับ รถบ้านเรามากที่สุด พูดไปเท่านั้นถ้าคุณไม่เคยลองใช้
ใช่ต้องลองเปิดใจดู
บางคนเขาปิดตาปิดใจอ่ะ
ค่ะพี่
ไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าคุณลองแล้วคุณอาจจะรักเลยก็ได้
ใช่ <laughs> ใช่
แต่อันนี้มันแล้วแต่คุณไง ถูกไหมฮะนี่แหละคือส่วนต่างๆของ LayR ที่ทำไมถึง ตูนขายดี
ค่ะ
เบนซินพร้อมถ่ายอยู่เท่าไหร่ครับพี่
เบนซินพร้อมถ่ายอยู่ที่สองพันสองค่ะพร้อมกรองน้ำกรองด้วยค่ะ
กรองได้ไหม มีกรองด้วยกรองด้วยครับเบนซิน
ใช่
นะฮะและเกรดของเราจริงๆอ่ะหมื่นสองพันโลเนี่ย
ค่ะ ใช่
ผมถือว่าจริงๆมันไปได้มากกว่านั้นนะแต่อย่าเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวจะซื้อช้า
<laughs>
<laughs> เออจริง ที่สำคัญนะฮะทุกรุ่นที่เป็น
ค่ะ
LayR สังเกตง่ายว่าแท้หรือไม่
ค่ะ
หอม
อืม
เปิดปุ๊บมีกลิ่นหอมหมดเลย
ค่ะพี่
ทุกอันฮะยันมอเตอร์ไซค์ตูนก็มีนะ
มีค่ะมีมอไซค์เดี๋ยว
อ่า นี่มอเตอร์ไซค์ก็มีฮะ
ให้ ค่ะ
ทั้งเป็นออโต้แล้วก็
ค่ะ
เกียร์ธรรมดา และที่สำคัญเนี่ยเซตเนี้ย
ค่ะ
ทีมของ ดี ทู อ่ะที่เป็นเจ็ตสกีอันดับแปดของโลก เอ็นรุ่น Endurance ใช้ LayR หมดเลยครับ
อืม
ถึงบอกเลยว่าสบายมากเกี่ยวกับเรื่องเออเรื่องใช้ความ torque ความร้อนอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงฮะ
มั่นใจได้เลยค่ะ <chuckles>
การันตีได้เลย
อืม
นะแล้วถ้าสนใจสั่งได้ที่ตูน
ได้ค่ะ
ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ค่ะ
เราจะพยายามไปหาตัวแทนของ LayR ทุกๆที่และเดี๋ยวจะลงไปใต้ด้วยใต้ก็ขายดีมากภูเก็ตเอยสุราษฎร์เอยอะไรมีหมด
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
เขาบอกว่าผมถ่ายมาสองรอบแล้วครับ LayR ชอบกลิ่นและรถวิ่งดีขึ้นสำหรับความรู้สึกผมนะเขาบอก
ค่ะ แหม
ขอบพระคุณครับ
ส่วนตัวเลย
เออขอบพระคุณครับเอออันนี้อันนี้ไม่ใช่หน้าม้าฮีฮีนะ
<laughs> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนี่ของจริงเพราะว่าเขาขายได้เยอะอยู่แล้วตูนจะรู้ดีเอาล่ะถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจฮะอยากใช้บริการของตูนเรสซิ่ง
อา <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ติดต่อตูนได้ไง
อ่าก็ร้านตูน Racing Shop นะคะดูได้ใน TikTok ก็มีนะคะช่องทาง TikTok หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะก็ search เจอแน่นอนค่ะตูน
เจอแน่นอน
Racing Shop
แม่ค้าขายดีมาก
ค่ะ
นะครับหรือจะเข้ามาทำเกี่ยวกับช่วงล่างโช้ค
ค่ะ ค่ะ
เหล็กสแตนเลสทำ
ค่ะ
roll bar ท่อไอเสียที่นี่มีหมดยันฟิล์มกรองแสง
ค่ะ ครบวงจรเลยค่ะ ค่ะ <chuckles>
อะไรแต่งมีครบๆเลยหรือโทรเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหม ที่เบอร์
อ่าศูนย์ศูนย์หกสี่หกเก้าห้าสองสามห้าสามค่ะ
มาได้เลยนะครับกับน้องตูน
มาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าทะลุสองร้อยลังเนี่ยไม่นานแล้วเดี๋ยวต้องมาอีกแล้วเนี่ยหาเตรียมรถไว้รีวิวรถหมดร้านแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อ่าหมดแล้ว
เออรถหมดร้านแล้วนะวันนี้ต้องขอบคุณตูนมากเลยฮะขอบคุณครับผมขอบคุณครับตูน
ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ฝากงานวันที่สี่หน่อยครับพี่
เฮ้ยวันที่สี่เจอที่ตากไว้น้อง
<chuckles>
เปิดเจอบูธ LayR ด้วยมอไซค์ก็มี